เอาละค่ะมาติดตามอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งนะคะที่เราเห็นกันตั้งแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะที่ทักษิณชินวัตรนั้นใช้พื้นที่เวทีในการหาเสียงนายกอบจที่อุดรธานีนะคะสำหรับทางพรรคเพื่อไทยนั้นการเลือกตั้งที่ผ่านมาคว้าชัยขาดลอยในศึกเลือกตั้งนายกอบจอุดรธานีนะคะทางด้านของนายใหญ่ทักษิณวีดีโอคอลไปยินดีกับศราวุธกลางดึกค่ะหลังจากที่เอาชนะพรรคประชาชนได้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าผลการเลือกตั้งนายกอบจอุดรธานีปรากฏช่วงค่ำหลังจากมีการนับคะแนนไปได้ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์คะแนนของนายศราวุธเพชรพนมพรผู้สมัครนายกอบจอุดรธานีพรรคเพื่อไทยมีคะแนนนำห่างนายคณิสร ขุริรังผู้สมัครนายกอบจอุดรธานีจากพรรคประชาชนแบบทิ้งห่างหลายหมื่นคะแนนค่ะปรากฏว่านายทักษิณชินวัตรโทรศัพท์วิดีโอคอลไปที่ศูนย์เลือกตั้งนายกอบจอุดรธานีของพรรคเพื่อไทยแสดงความยินดีกับนายศราวุธและขอบคุณชาวอุดรธานี เนี่ยแหละค่ะนายทักษิณก็บอกว่าขอให้ทำงานเต็มที่อย่าให้พี่น้องอุดรผิดหวังหากทำงานไม่เต็มที่ผมเล่นงานเองอันนี้ในฐานะอะไรคะนะคะอาจจะต้องบอกว่าเขาคงเป็นฐานะที่ทักษิณบอกว่าเขาเป็นพ่อนายกเนาะนะคะคือเขาบอกอย่างนี้ว่าผมจะเล่นงานเองถ้าหากว่าไม่ทำงานอย่างเต็มที่เพราะผมเนี่ยอุตส่าห์ไปการันตีให้แล้วผมยังไม่ได้แสดงความยินดีกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเลยผู้สื่อข่าวรายงานนะคะบอกว่า สำหรับผลการเลือกตั้งที่ออกมานั้นทำให้พรรคประชาชนในยุคของนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนที่มาแทนพรรคก้าวไกลหลังโดนยุบพรรคปรากฏว่าในยุคของนายณัฐพงษ์เป็นหัวหน้าพรรคนำทัพแพ้การเลือกตั้งมาสามนัดติดต่อกันคือการเลือกตั้งนายกอบจราชบุรีการเลือกตั้งซ่อมสสเขตหนึ่งพิษณุโลกและล่าสุดแพ้เลือกตั้งนายกอบจอุดรธานีค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะครับช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาตั้งแต่ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับปรากฏว่าผลการนับคะแนนนายสราวุธเพชรพนมพรจากพรรคเพื่อไทยสามารถคว้าชัยชนะได้นะครับด้วยคะแนน สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนนแล้วก็ตามมาด้วยนายคณิสรขุริรังจากพรรคประชาชนได้ สองแสนหกหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนนะครับก็ทิ้งห่างกันพอสมควรโดยนายสราวุธจากพรรคเพื่อไทยก็ได้ขอบคุณชาวจังหวัดอุดรธานีที่ได้ลงคะแนนให้ตนและพรรคเพื่อไทยทำให้ได้มาทำงานแล้วก็ยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่าจะทำงานให้ดีที่สุดด้วยนะครับโดยการเลือกตั้งนายกอบจอุดรเมื่อวานนี้เป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นที่มีความเข้มข้นเพราะว่ามีหน่วยเลือกตั้งถึง สองพันสองร้อยสี่สิบสาม หน่วยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่าล้านสองแส นสี่หมื่นหกสิบหก คน เมื่อวานนี้มีผู้มาใช้สิทธิ์ ห้าสิบสองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ เมื่อวานนี้ความเคลื่อนไหวหลังจากที่พอทราบคะแนนโดยสังเขปนะครับว่าผู้สมัครจากทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีคะแนนนำและก็ค่อนข้างจะลอยลำคุณศราวุธเพชรพนมพรเองเนี่ยเมื่อวานนี้ได้เปิดบ้านพักนะครับให้บรรดาแกนนำพรรคเพื่อไทยเดินทางมาแสดงความยินดีนะครับเพราะว่าคะแนนเนี่ยทิ้งห่างคู่แข่งกันไปเยอะพอสมควรทีเดียวนะครับโดยเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีหลายๆคนที่เป็นแกนนำของพรรคเพื่อไทย ไปที่บ้านพักของนายศราวุธอย่างเช่นคุณประเสริฐจันทรรวงทองนะครับที่บอกว่าก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนชาวอุดรธานีที่ได้ลงคะแนนสนับสนุนพรรคเพื่อไทย โดยแสดงให้เห็นว่าพี่น้องชาวอุดรธานียังมีความให้ความไว้วางใจผู้สมัครนายกอบจ.อุดรธานีจากพรรคเพื่อไทยในการกลับมาทำงานในระดับท้องถิ่น ส่วนสาเหตุที่เราคว้าชัยชนะได้ต้องเรียนว่าจังหวัดอุดรธานีเป็นเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทยเป็นฐานที่มั่นมั่นของพรรค ปัจจัยที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเพราะผู้สมัครมีความรู้ความสามารถทำงานพื้นที่ต่อเนื่องเป็นที่ประจักษ์ต่อพี่น้องประชาชน และนโยบายของพรรคเพื่อไทยถูกอกถูกใจ จนเลือกตั้งครั้งนี้ได้รับความสนับสนุนจากพี่น้องชาวอุดร นะครับ เป็นตัวอย่างคิดว่าการเลือกตั้งอบจ.อีกหลายแห่งเชื่อว่าตัวแทนเพื่อไทยจะได้รับชัยชนะอีกหลายที่นะครับเมื่อวานนี้คุณประเสริฐยังพูดถึงว่าท่านนายกทักษิณในฐานะผู้ช่วยหาเสียงก็มีส่วนสำคัญ จะต่างจากน้ำที่อีกฝ่ายจะทำเราจะมีน้ำประปาดื่มได้ทุกอบต.งานใหญ่ที่ต้องทำอีกเรื่องคือเรื่องของพืชสวนโลกนะครับเดี๋ยวอุดรจะเป็นเจ้าภาพนะ แล้วก็อาคารต่อจากพืชสวนโลกจะทำให้ไม้ซิตี้ให้ได้นะครับเป็นเมืองแห่งการประชุมนะครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวอุดรธานีที่ลงคะแนนให้และพรรคเพื่อไทยที่ให้มาทำงานยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่าจะทำงาน